เคครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเดียน่า เดียน่า
มา
เดียน่าอยู่ที่ไหนลูก
ที่วัด
อยู่ที่วัดอะไร
วัดทอง
วัดทองหรือวัดไตรมิตรนะฮะโอ้โหดู ไปดูซิใครทำยังไงนี่มาทางนี้จ้า มาเร็วจ้า ศูนย์ประวัติศาสตร์เยาวราช กว่า200 ปีจากจุดเริ่มต้นสู่ถนนสายทองคำรู้จักไชน่าทาวน์กรุงเทพ แบบเจาะลึกและ ระลึกได้ อะไรนะข้างในคืออะไรลูก คืออะไร โอ้ no video เขาไม่เขาห้ามนี่นะห้ามถ่ายด้วยวิดีโอห้ามถ่าย มาเร็วมาเร็ว ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาค่ะแล้วขึ้นไปเลย ขึ้นไปก่อนเลย แสดงว่าด้านในเขาก็เปิดให้เข้าชมอยู่นะแต่ว่า เขาห้ามถ่ายวิดีโอเนาะ
ไปห้ามถ่ายวิดีโอ
ไป โอ้เดี๋ยวหน้าดู สูงมากเลย ดูก่อนเดินดูทางนี้ก่อน นี่ไง พระพุทธสำริดมหาจักรพรรดิ ไม่ข้างในโน้นลูกข้างในห้ามถ่ายเข้าไปข้างในอ่ะ
อ๋อเมื่อยฮะ ไปช่วยอะไรกันอย่างเมื่อยแฮะ
โอ้ดูบรรยากาศนะเดี๋ยวนะ บรรยากาศสูงไหม ดูสิบรรยากาศ โอ้ดูบรรยากาศกรุงเทพเป็นอย่างนี้นี่เองเขาคาเฟ่อเมซอนนะมะ โอเคไป มาเร็วพระมหามณฑป พระพุทธ มหาสุวรรณปฏิมากร <laughs> นี่อันจริงก็มีนี่ด้วยนะ ข้างในจะมีอะไรเนาะ ดูสิ โอ้นิทรรศการนะเนี่ย เขาจะมีนิทรรศการด้านในอ่ะ เขามีการจัดนิทรรศการ โอ้มาดูสิ
ไม่ได้
สวยงามมากเลย โอ้โห ดู สวยงามมาก ไปเร็วเร็วขึ้นไปดีกว่าไป ขึ้นไปยัง โอเค โอเคขึ้นไป ขึ้นไป ไปทางไหนลูก โอเคทางนั้นทางขึ้นไปแล้ว entrance โอ้เดี๋ยวน่าดู วิวบรรยากาศดูสวยงามมากเลยดู ฮึบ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  โอ้มา สวยเลยดู
กระดิ่งจ้า
กระดิ่งจ้า อันนี้ชั้นที่เท่าไหร่แล้ว สวยงามเลยจ้ะ โอ้เขามีอันนี้ด้วยนะเนี่ย ถอดรองเท้าด้วยจ้า เนี่ยตรงนี้เป็นที่ถอดรองเท้า เขามีตู้ด้วยนะ ใส่ตู้ตรงนี้ ชั้นสูงเลยปะ มา entry มาฝั่งนี้จ้ะ มาค่ะมาฝั่งนี้ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา เอ้า เขาห้ามถ่ายวิดีโอนะใช่ไหม
ไม่เหมือนของป๊าเลย
ทางด้านในอ่ะ ใช่ห้ามถ่ายวิดีโออ่ะ No video, no selfie, no smoke, no shoes. Regulation พระมหามณฑป ห้ามถ่ายอ่ะ
โนวิดีโอวิดีโอ
เหรอ No video ก็คือห้ามถ่ายใช่ไหม
จะลงไปข้างล่างแล้ว
นะครับตะกี้เราเข้าไปด้านในแล้วนี่ เดี๋ยวเราจะมาเดินดูรอบๆนิดนึง ดูลูกสาวครับ มาเร็วลูกมาเร็ว มาฝั่งนี้จ้ะ <laughs> นี่ครับวันนี้มีโอกาสที่ดีครับเดินทางมาที่วัดไตรมิตร มาดูพระพุทธรูปทองคำ ตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น อีกมุมหนึ่งครับซึ่ง เราได้เข้าไปกราบแล้วแต่ว่าเนื่องจากว่า ทางด้านใน ทางวัดเขาไม่อนุญาตให้ ถ่ายวิดีโอนะครับก็เลย ถ่ายได้เฉพาะข้างนอกเท่านั้นนะครับ นี่ ดูฮะดูความสวยงาม เดี๋ยวเดินดูรอบๆลูก เดินดูบรรยากาศด้วยนะนี่ไงดูบรรยากาศ โซมิเจตสมิติเวชนะฮะ <laughs> อ่านว่าสมิติเวช โอ้เดี๋ยวน่าดูนี่ไง นี่ไง
อะไร
อ้าววันนี้เขาอันนี้ด้วยอ่ะ
อะไร
เขาแห่ งานกินเจ นี่มาเนาะ งานกินเจไหมล่ะ เนี่ยเขาพากันมาเดินดู ใช่ใช่ เดี๋ยวเราจะได้เดินดูบรรยากาศไปเดินดูรอบนี้ มาฝั่งนี้เร็ว โอ้นี่ไง งานกินเจฮะเดี๋ยววันนี้เราคงได้เดิน เล่นแถว เยาวราช ดูบรรยากาศของ การกินเจนะฮะงานกินเจ ความสัมพันธ์ที่ดี50 ปีไทยจีนจ้า
ไหน
ฮะ นี่ไง ป้ายอยู่ข้างล่างอ่ะ นี่ฮะอันนี้ดูบรรยากาศครับ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศรอบๆ สวยงามครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ นี่ครับ ก็สวยงามนะ โอ้เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศตรงนี้นิดหนึ่งครับของวัด โอ้นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของวัดไตรมิตรนะครับนี่ฮะดูหลังคาโบสถ์หลังคากุฏิต่างๆ อ้อมล้อมไปด้วย ตึกราต่างๆของ เมืองใหญ่ฮะ ว่าไงลูก เหรอ มาเร็วมาเร็ว มาเร็วเห็นไหมลูกฝั่งนู้นก็เห็นเห็นไหมล่ะ ตอนกลางคืนเขาจะเปิดไฟนี่ไงสปอตไลท์เห็นไหม เนี่ยสปอตไลท์
กลางคืนเรียสวยเป็นสี
ใช่ เป็นสีทองสวยเลยแหละ
แต่เราไม่ได้มาตอน เรานอนแล้ว
เหรอนอนเลยเหรอ โอ้เดี๋ยวมาดูบรรยากาศของเมืองไหน นี่ดูบรรยากาศของเมือง โอ้นี่ฮะ นี่ที่เราลงตรงนี้แหละ
เราขึ้นตรงไหนแล้วเรา
นี่ไงขึ้นฝั่งนู้นไปใส่รองเท้าก่อน
ใส่รองเท้าก่อน นะ
โอ้สวยงามนะครับ